ผมจำได้ดี คืนสุดท้ายในบ้านเก่าหลังนั้น คืนที่เงายาวขึ้นผิดปกติ คืนที่ลมพัดหวีดหวิวเหมือนเสียงกระซิบ คำสาปที่ว่ากันว่าวนเวียนอยู่ในตระกูลผมมาหลายชั่วอายุคน ผมไม่เคยเชื่อ จนกระทั่ง ผมเดินสำรวจห้องใต้หลังคา เสียงไม้ลั่นใต้ฝ่าเท้าดังน่าขนลุก มีแต่ฝุ่นกับใยแมงมุม แต่แล้วสายตาผมก็สะดุดกับกล่องไม้เก่าๆ อย่าเปิดมัน เสียงแผ่วเบาเหมือนมาจากข้างหลัง ผมหันไป แต่ไม่มีใคร ผมเปิดกล่อง ภายในมีสร้อยคอทำจากกระดูก มันเย็นเยือกเมื่อสัมผัส ผมสวมมันทันที ทันใดนั้นเงาในห้องก็เริ่มเคลื่อนไหวเอง เงาของผมกลายเป็นรูปร่างที่น่ากลัว ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่ผม เจ้าเป็นของข้าแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นในหัว ผมพยายามถอดสร้อย แต่มันติดแน่นราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายผมไปแล้ว ผมรู้แล้วว่าคำสาปมันคืออะไร มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว